อ่ะนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็คบอร์ดของ Sharp นะครับ รุ่น อี เอส พี หนึ่งศูนย์ เอช ที นะครับ รุ่นนี้นะครับ บางรุ่นก็มีหม้อแปลงลูกเดียว บางรุ่นก็มีสองลูกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ลูกนี้มีแน่นอนนะครับ อาการของมันก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด กดยังไงก็ไม่ติด อันนี้เปิดปิด อันนี้สตาร์ทนะครับ <coughs> ช่างกบเจอบ่อยนะครับ ซ่อมไปประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันรุ่นเก่าเนาะ รุ่นนี้รุ่นเก่านะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่ หรือมือเก่าที่ยังไม่เคยซ่อม ไม่เคยเจออาการนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ บอกอะไรช่างกบบอกอะไรได้ก็คือบอกนะครับ แต่ถ้าบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ จุดไหนที่เจอนะครับ ก็บอกนะครับ ตามตรงนะครับ ทำตามคลิปช่างกบได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่ทำไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จนะครับ อาการนี้นะครับ เปิดไม่ติดเกิดจากหม้อแปลงนะครับ ชุดนี้นะครับ บอกเลยว่าชุดนี้มันขาดมันเสีย ง่ายๆเลยมันเสียมันขาด ตัวนี้ประมาณไม่เกิน สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หม้อแปลงใส่ สองร้อย มิลลิแอมป์ก็ได้ ใส่ ร้อย มิลลิแอมป์ก็ได้นะครับ แต่ว่าช่างกบจะใส่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ลูกประมาณนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ หรือ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็ได้ หรือ สองร้อย ก็ได้ ใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ อยู่ที่เขาพันขดลวดนะครับ ไอ้แบบนี้ช่างกบถอดมาแล้วนะ ถอดมาแล้ว แบบนี้นะครับ ก็คือง่ายๆว่าเช็คได้เลยนะครับ ฝั่ง primary นะครับ มันขาด สองร้อยยี่สิบ ฝั่ง secondary นะครับ มันใช้ได้ primary ก็คือ สองร้อยยี่สิบ มันเข้ามันขาดนะ กดเนี้ย primary อ่า secondary ก็คือกดเนี้ย อ่า ไม่รู้ว่าหม้อแปลงตัวนี้มันกี่โวลต์นะครับ เอาง่ายๆ สิบ โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสาม โวลต์ได้นะครับ แต่ถ้า สิบห้า สิบหก มันจะสูงไปนิดนึง หรือจะใส่ก็ได้นะครับแต่ช่างกบแนะนำว่า สิบ โวลต์ถึง สิบสอง ไม่เกินนี้นะครับ ใส่ จะเป็นหม้อแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ลูกใหญ่ลูกน้อยๆ อันนี้ อันนี้ประมาณ อ่า ห้าร้อยถึงแปดร้อย มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้น่าจะ ห้าร้อย มิลลิแอมป์หรือ แปดร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้ นี่ใส่ไม่ได้นะ มันใหญ่ รู้ได้ไงว่ามันขาด ก็ง่ายๆครับ ป้อนไฟเข้า หรือว่าวัดตรงนี้เลย มาตรงจุกเข้าตรงนี้ มันจะมีความต้านทานขดของ อ่า primary นะครับ primary กดทางเข้าเลยเป็นโอห์ม สูงๆนะครับ ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย โอห์มประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เขาพัน วัดตรงนี้เลย รู้เลยนะครับ ส่วน หม้อแปลงช่างกบมีนะครับ เคยสั่งในเพจเพจหนึ่งนานแล้วล่ะ สั่งหลายรอบแล้วนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนกัน อันนี้ห่างประมาณยี่สิบเซนยี่สิบ ห่างประมาณสองเซนไม่ใช่ยี่สิบฝั่ง primary สองเซน ฝั่ง secondary ก็สองเซนนี่นี่กดตรงนี้ แต่ของเขามันจะอยู่ หนึ่งจุดห้า เซน ก็จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Sharp เป็น Sharp รุ่น อี เอส พี หนึ่งศูนย์ เอช ที นะครับ รุ่นของมันครับของช่างกบสั่งมา มันจะมันจะอ่าไม่หนาเท่านี้นะ มันจะบางกว่านี้นิดนึงประมาณนี้ แต่ว่าความสูงความกว้าง คือเท่ากันหมด ความยาวความลึก เท่ากัน แล้วก็ขนาดขดลวดความสูงเท่ากัน แต่ว่าไอ้ตรงนี้จะบางกว่า ของช่างกบจะประมาณนี้ ที่สั่งมานะ แต่ของเขาจะหนาไม่เป็นไรใส่ได้นะครับถอยอันนั้นสิบโวลต์ สิบจุดห้า หรือเท่าไหร่หรือสิบสองนี่จำไม่ได้ มีแบบนี้ต้องมาดัดแปลงนิดนึงหรือจะใส่เป็นลูกแบบนี้ก็ได้นะครับวางแต่ว่ามันจะ อ่ามันจะไม่ยากหรอกครับ ก็หากราว ติดตรงนี้ให้มันลูกเล็กกว่านี้นะ ประมาณสักสองร้อยมิลลิแอม วางเลยใส่กราวนะครับ แต่ว่าช่างกบสั่งแบบนี้ มันก็ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่แบบนี้ก็ดัดแปลงคือต่อสายเลย จบ เดี๋ยวช่างกบก่อนที่เราจะสั่งหม้อแปลงแบบนี้มาใส่นะครับ เราหาหม้อแปลงแบบนี้มา test เลย นะครับ มา test ก่อน เดี๋ยวใส่เนี่ยกบต่อเดี๋ยวจะต่อให้ดู อันนี้สิบสองโวลต์หรือสิบห้าโวลต์นะห้าโวลต์ก็ได้ แต่ว่ามันจะสูงใส่สิบสองดีกว่า เราต้องมา test ก่อน เดี๋ยว เอามา test ก่อน เพราะว่าถ้าไม่ test เผื่อมัน ใช้ไม่ได้เราสั่งมาเนาะ สั่งเข้า test เลย ว่ามันจะติดไหมอย่างเงี้ยนะ ต่ออย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ฝั่ง primary นะครับ ทางเข้า ฝั่ง secondary ก็สิบสองอันนี้มีแท็บเราสั่งเราไม่ต้องไปสั่งมีแท็บนะเขาเรียกแท็บตัวนี้ ศูนย์เนี่ยกึ่งกลางเราสั่งแค่สองสายอย่างเงี้ยอีกสายหนึ่งไม่ต้องไปสั่ง ถ้ามีอยู่แล้วก็ใส่ ใส่เลยใส่กี่แอมใส่กี่แอมก็ได้นะครับขอให้มันลงได้นะ ถ้ามันลงไม่ได้มันก็ลงไม่ได้ครับ จะลงยังไงถ้าลงไม่ได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมา สายเสียบทางเข้าก่อน ส่วนมากก็หม้อแปลงขาดนะครับ ไอตัวนี้มันมีสองอาการก็คือปุ่มกด กดเนี่ยสามสี่ตัวนี่ เปิดเปิดได้แต่สตาร์ทไม่ได้กดอะไรไม่ได้บางที ต้องเปลี่ยนอีก นะครับ เราต้องตรวจสอบนะครับอย่างอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ พวกอ่า เกี่ยวกับระดับน้ำอะไรต่างๆคงไม่มีปัญหา เปิดดูก็รู้นะครับเรา test ก่อนนะครับ test ก่อนซื้อ พวกหม้อปรุงหม้อแปลงมาใส่ง่าย อ่าติดแล้ว นี่กด กดเห็นไหมกดสตาร์ทไม่ได้ ต้องย้ำติดก่อน ปึ๊บ กดต้องย้ำแรงๆเลยถึงจะติด ไม่ได้ ปุ่มไม่ได้นะครับ นี่คือติดปกติเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะซื้อหม้อแปลงมามันอาจะมีปัญหาไหมมันจะเติดติดเนี่ยเราก็ test อย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆหาตัว test ก่อน ลูกนี้น่าจะอยู่ไม่เกิน ไม่เกินสองร้อยมิลลิแอมหรอกครับน่าจะร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบมิลลิแอม ครับช่างกบสั่งมาตัวนั้นมันร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับ คือสั่งมาสั่งมาแล้วยังไม่ถึงนะครับก็เลยมา test ให้เพื่อนช่างได้ดู เป็นแนวทางนะครับ ก็มีแค่นี้แล้วครับไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็กดติดตามจะได้มีคลิปดีๆนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างมือใหม่มือเก่านะครับ โดยมากจำเป็นสุดก็คือมือเก่าแหละครับเอ้ยมือใหม่แหละครับที่ไม่เคยเจอไม่มีประสบการณ์นะครับสำคัญสุดนะครับ คลิปนี้เป็นประสบการณ์ช่างกบก็มาแชร์กันนะครับโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณเพื่อนช่าง ที่ติดตามและกด Subscribe ให้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ